นี่เลยครับแล้วก็ได้สามแปดนะครับ สำหรับผลที่ออก นะครับก็จะเป็นหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ แปดสาม อ่านั่นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในเลขหน้านะครับเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวนะครับซึ่งผมไม่ค่อยนำเลขหน้านะครับเลขท้ายมาคำนวณนะครับก็เลยผมไปดูนะครับมันสะดุดตาอยู่ นะครับซึ่งมาดูกันนะครับเป็นคู่เดียวนะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับเผื่อจะโชคดีกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบหกตุลาคมนะครับซึ่งผมว่ามันมันมันออกแปลกๆนะครับมันออกแปลกๆมาสองงวดนะครับเนี่ย เห็นไหมครับตัวเดียวกันเลยตำแหน่งเดียวกันนะครับก็ไม่แน่นะครับก็ งวดนี้นะครับเลขอาจจะออกมาแบบนี้นะครับเหมือนเดิมก็ได้นะครับอันนี้ก็มารอดูนะครับเป็นสองตัวบนนะครับสองตัวบนก็ได้นะครับล่างก็ได้นะครับหรือจะลองนำไปจับเป็นสามตัวก็ได้นะครับลองมาดูนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับใครกดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยนะครับในงวดของวันที่สิบหกตุลาคมนี้ด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับเราก็มา ดูสูตรนี้กันนะครับก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับเนาะอ่ะซึ่ง สูตรนี้นะครับเข้ามา ตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับกันยายนนะครับผมว่ามันแปลกๆนะครับแปลกๆยังไงนะครับ ก็หาวันที่สิบหกเนาะ กันยาก็ต้องเอาเลขหน้านะครับเลขหน้าเลขท้ายสามตัวนะครับของงวดของวันที่หนึ่งกันยานะครับเพื่อที่จะหาสิบหกเนาะก็ต้องเอาวันที่หนึ่ง นะครับ เลขหน้าก็จะเป็นสอง เจ็ดแปดสาม ศูนย์ สองนะครับส่วนเลขท้ายสามตัวนะครับก็จะเป็นสี่ ห้า แปดนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สาม อ่านี่เลยครับ ก็เราจะใช้นะครับผมจะเอาในหลักร้อยมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครั้งหนึ่งครั้งที่สองนะครับเลขหน้าเลขท้ายเอามาทั้งหมดนะครับก็จะมีสอง สาม สี่ แล้วก็จะเป็นหนึ่ง โดยทั้งหมดนี้ที่เอามาในหลักร้อยนะครับผมจะนำไปคูณด้วยเลขคงที่เก้าทั้งหมดนะครับ สอง เก้าเป็นสิบแปดถ้ามีสองเอาเฉพาะในหลักหน่วยนะครับสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สี่ เก้าเป็นสามสิบหก หนึ่งคูณเก้าได้เก้านะครับ ก็จะจับทั้งหมดนี้นะครับบวกกันแปดบวกกับเจ็ดเป็นสิบห้านะครับก็เหลือห้า ห้าบวกกับหกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกกับเก้าได้ศูนย์ เราจะได้ศูนย์แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเอาในหลักหน่วยนะครับ ของทุกๆครั้งนะครับของรางวัลเลขหน้าเลขท้ายสามตัวนะครับก็จะเป็นแปด สอง แปด สาม แปด สอง แปด สาม นี่แหละครับ ก็จะนำไปคูณด้วยเลขคงที่เก้าเหมือนเดิมนะนะครับเก้าเหมือนเดิมฝั่งนี้นะครับ แปดคูณเก้านะครับได้เจ็ดสิบสอง สอง เก้าเป็นสิบแปด แปด เก้านะครับก็จะเป็นเจ็ดสิบสอง สาม เก้านะครับก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดก็จับทั้งหมดนะครับสองบวกกับแปดครับได้สิบเนาะก็เหลือสองกับเจ็ดบวกกันนะครับก็จะได้เก้า นี่เลยครับ ศูนย์ เก้านะครับ คู่เดียวนะครับลองไปจับนะครับสำหรับผลที่ออกเลยนะครับผลวันที่สิบหกนะครับเลขที่ออกก็จะเป็น เก้า สาม ห้านะครับล่างเก้า ศูนย์ เนี่ยนะครับ เข้ามานะครับ เออนะครับแล้วก็มาหานะครับในงวดวันที่หนึ่ง ตุลาคมนะครับก็จะเอาผลของวันที่สิบหกนะครับเลขหน้าเลขท้ายสามตัวนะครับเลขหน้านะครับก็จะมีหก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ดเลขท้ายสาม เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดสายลับนะครับนี่ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเราจะนำหลักร้อยนะครับก็จะมีหก แปด สาม แล้วก็จะเป็นศูนย์คูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ คูณเก้าให้หมดเลยนะครับ หก เก้านะครับเป็นห้าสิบสี่ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ศูนย์คูณอะไรก็จะได้ศูนย์นะครับก็จะเป็นสี่บวกกับสองนะครับได้หก หกบวกกับ เจ็ดนะครับก็จะเป็นสิบสามอ่ะเฉพาะหลักหน่วยก็ได้สามนะครับต่อมาเราจะเอาในหลักหน่วยนะครับก็จะมีเก้า เจ็ด เก้า เจ็ด อ่า เก้า เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับ แล้วก็เราจะคูณด้วยเลขคงที่เก้าเหมือนเดิม เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด เจ็ด เก้านะครับเป็นหกสิบสาม เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เจ็ด เก้าก็เป็นหกสิบสามนะครับแล้วก็จับบวกกันเหมือนเดิมนะครับหนึ่งบวกกับสามได้สี่ สี่บวกกับหนึ่งได้ห้า ห้าบวกกับสามก็จะเป็นแปด นี่เลยครับแล้วก็ได้สามแปดนะครับ สำหรับผลที่ออก นะครับก็จะเป็นหนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับแล้วก็ แปด สาม อ่านั่นนะครับ ง่ายๆนะครับง่ายๆนะครับเนาะเออนะครับมันก็มาแบบนี้นะครับผมคิดว่ายังไงก็ก็ขอให้มาอีกเหมือนเดิมนะครับขอให้มาอีกนะครับในงวดของวันที่สิบหก ตุลาคมนะครับก็นำเลขหน้าเลขท้ายวันที่หนึ่งนะครับก็จะมีสอง แปด ห้านะครับสาม หก หนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับแล้วก็สี่ สี่ เก้า นำหลักร้อยนะครับก็จะมีสองนะครับสาม สามแล้วก็จะเป็นสี่ หลักร้อยทั้งหมดนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับจะไม่ง่ายเลยครับเก้าตัวเดียวนะครับ สองเก้าเป็นสิบแปด สามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด นะครับสามเก้า ยี่สิบเจ็ด สี่เก้านะครับก็จะเป็นสามสิบหก จับทั้งหมดนี้บวกกันนะครับแปดบวกกับเจ็ดนะครับได้สิบห้า ห้าบวกกับ เจ็ดนะครับได้สองเนาะสองบวกกับหกนะครับก็จะเป็นแปด ต่อมานะครับเราก็จะนำในหลักหน่วยก็จะมีห้า หนึ่ง เก้า แล้วก็เก้านะครับทั้งหมดนี้ก็จะคูณด้วยเลขคงที่เก้าเหมือนเดิมนะครับ ห้าเก้าเป็นสี่สิบห้า หนึ่งเก้าได้เก้า เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าเก้าแปดสิบ เอ็ดนะครับก็จะจับทั้งหมดนะครับนี่บวกกัน ก็จะเหลือห้ากับหนึ่งบวกกันก็จะเป็นหก นี่แหละครับ ชุดเดียวนะครับลองนำไปจับลองนำไปลุ้นดูนะครับแปด หก หก แปด นะครับก็มันก็ก็ก็น่าจะมีโอกาสอยู่นะครับซึ่งในงวดก่อนนะครับมันก็ก็ใกล้เคียงนะครับเนี่ย ของงวดของ วันที่นะครับวันที่หนึ่ง นะครับวันที่หนึ่ง กันยาเนี่ยนะครับก็ได้แปด หกนะครับหก แปดเหมือนกันเลยนะครับนี่ แต่ในงวดนั้นไม่มานะครับถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็อาจจะมานะครับจากหกก็จะเป็นเจ็ดแต่แปดก็จะเป็นเก้านะครับก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะออกเหมือนกันกับงวดนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็น เจ็ด เก้านะครับหรือจะเป็นสี่ สี่ เจ็ดนะครับ สี่ เจ็ด สี่ เก้านะครับเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับงวดนี้ก็ได้นะครับแค่อาจจะสลับตำแหน่งนะครับก็ได้แล้วแปด หกเนาะเออนะครับอาจจะเหมือนในงวดนี้ นะครับ ก็ลองดูนะครับลองลองนำไปพิจารณาดูนะครับหรือจะเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับมันก็จะได้ เก้า เจ็ดเนาะอ่าถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็ได้เก้า เจ็ดนะครับ เนี่ยจะไปตามงวดนี้ก็ได้นะครับ สี่ เก้า สี่ เจ็ดนะครับ เนี่ยแล้วก็แปดหกตัวนี้ นะครับก็ก็ขอให้โชคดีนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับสมาชิกนะครับทุกๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเนาะถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนี่แหละครับก็จะเป็นก็ขอให้มานะครับขอให้มาแล้วกันนะครับซึ่งผมว่ามีมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะมานะครับในชุดนี้นี่แหละนะครับก็ลองนำไปจับลองนำไปลุ้นนะครับหรือจะเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับอาจจะเป็นแปดห้าก็ได้นะครับแปดเจ็ดก็ได้นะครับเนาะเออนะครับหรือจะเป็นหก เจ็ดหกเก้านะครับ จะเป็น หก หกเจ็ดหกเก้าอ่าก็เป็นได้นะครับหกเจ็ดหกเก้าก็โอเคอยู่นะครับก็หวังว่านะครับทุกท่านจะโชคดีเนี่ยเป็นหกเก้าอ่าก็ไม่แน่นะครับซึ่งเลขพวกนี้นะครับตรงกับหลายๆสูตรที่ผมคำนวณนะครับก็นี่แหละครับก็ลองนำไปคิดลองนำไปคำนวณดูนะครับว่าจะมาอีกไหมนะครับซึ่ง ผมว่าก็ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับเพราะว่ามันมันมันออกมาแปลกๆนะครับ สองงวด สองงวดติดเลยนะครับ อ่าไม่แน่นะครับมันอาจจะมาอีกนะครับก็เป็นได้นะครับสำหรับในคู่เดียวชุดเดียวก็ลองนำไปลุ้นนะครับลองนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ